แกวอลเลรีโอสูคลั้งดมาล้ต่นี่ยัยนี่เลก็สุเลฟรีดนทอกอปูเพย์นนออดแฮกปที่นอพากีกระดนนอมาฮักเลาว้นที่เชกเชเล็กซงเมกลกโกนอตาลคายดเปมีกวกดากดพาบีบุญ ดอต่ตบล้อเนี่ยอินเน่เป็กกัวกินักกินเน่นอกเป็นยอคนนาสิกาะเลขเเคงอยู่ตกปานากินเน่มีเน่บาตาเยรอดออเวเน่บาตาโกรอขอบรอเล่ตามมาเวลาตาลีอวรออเวเน่เล่ล็อกแซลอไลจ์จนี่ยมานะเล่ตา ลี้ยงลอปากูปากเงี้ยปากูพดีนตีอการมีเนี่ยนะมาฮันเนี่ยเลคิคิดผาตัลลเนี่ยหาท่อไวปลูปลูปลูเนี่ยไปย่อให้เราไกันแลวจะมีสมมตคิดราจะล่าเจีรดอดูนตรู้เยปารางี้ตาปูดปากกูปปาจีรอดโอเวกามีกามเี้ยนะจาเลยเน่ยนานาเทอคือ กือเดีวก็บ้าแห่ทอเดี๋ยวก็บ้าแม่ดก็บ้าพอเดีวก็บ้าพารไวเป็นละครแถวอย่างนี้มือตุนีนาเกนในยจหรอือเนั่นแถววิลล่คีตโจเหทอะปากเงียอนาเกนสีวิลล่คีโจเนี่ยนอกจาวัดเทววัดเตลอนนีเรารือกัวัเวมาเนาปากันนี่ละเอาไว้เนี่ยวัลบพกขัควพแต่ไม่ปากกันปากยอน่นแต่ไม่ตมือขาเยว่เนาะตาสิบปันเนี่ยสากลารเวอวลักขัพสีรกาลีเนี่ยอวเลบ้เนี่ยเาเวอชารกันเกนเนี่ยเกลือ ฮกคูวีบล่อนี่เยปอยเดียวเดี๋ยวาพอบาก็ดรกดเออจ้ะเนี่ยคำอีลยเอากระถืออารอล์เรเนักก็ตเพูนักกตเนี่ยปกิจกรอล่เวลฮกคบเลยเยน้าเลยนนาปผากลลก็พูดไปเลยคณน่ะเลยมทอลสุขุล่อาเวเนยดุสจาาจอนะสุขุลดสุขุลจานีนีเปมีควาดักกินเน เล็กๆไปยอาไปนะโอเยอะกันะโอ้เสกันลุยกันะนะสุขกเล2เม่อเลกสุขกุลซรีดอตุนทอีเดลบว่าแต่จาวะนะสุขกเลก็งีปราลกคือดสมิโตสุขกเลก็ีตากสดเนตดุเนีพอเลมีเฮจาัจตากสุดเนตรผ่านเนป่ยปรรคกาจะทำนราลาดาเนปมเฮออลกรอเฮออลักตากสอนัเกเนีอิบปนดแล้กลีกานนายจนาะ บะเมลี้ดโคเลกอภีปรอลตากส่นีิดานน้มมาลัสดูเรกโตะสต like <us> ิจโคปตะสติสิโคปตะอัเลบารินเลบะมาเวปมีมามาลัสโคคลโซรปลาเวนเลตากส่มาอะคนนี <as> ้ไปยอตากส่มาใหเกเลปาปลาระกีเวนล้ไปยออตากส่เลยมออไลตากส่เนะเอาเวนทอบุนเนีก็นาเว่เลตากสารเวนแ้ปัดิปากมาเวราเคอยู่ดีอเลือลุไปนละ ลนกอคยอยาอึบาจลีเดวมาอึดเไว้คอลวัวเวียนเนี่ยแล้วตะเข็บนัหลก็นื้อผูิบานเนี่ยบักเตอรอโลบกเตอรอโลนะเดี๋วเลือตาอุสาห์คร่พกคนเนี่ยปล่อยให้มานละเล็กๆผ้าดิบผานเนี่ยเลี้กับผู้คุยตุ้นี้ไงล่ะผู้คุยจลลกษณสอหน้าเล็บลามชัดเนี่ยน้าลามชัดเปตลักยิ้มลาเบนเนีเอาแต่เกรรซะนะต่บลูมีเด้อหอกหูผิวเนี่ปลาสีผิวเนี่บ้านเนเออ แปรรระสวิโกกโกเป้เนกิเกพาไปในจอแข่ไปในเนาะเออดอกพากูพากะหนอพากูโบทาเลนท์ที่บาบาศิลปะเนี่ยให้อุเป้เปดาเป้นะปูนะฮกูปูเนฮะตอดะกะตะญ่อดะกะตะญ่อจะไตเตนฮะดะกะปาเลตรุฮะดะกะบาเลเปยอายะดะกะบาเลกิลูกะนะกิตะเลกิเกพาเนี่ยปาก่อเปยพออาเจบอมะเนาะดอสู้ตะเลเปยพออาเจบอดอกตะกินะกิแพลเนาะกะเลติวเป้แลบาศิลปะก็มาจาเลตดอเนจิฟฮวยวะเลจอเตก่อบู นอจอเเปิดกอบ้านรู้พ่อดะปรีนอนตนนอพที่่านะด้วยซูเมกลเนี่ยเอาไว้อบยงอดัการนะเดียชุมสลาตพลาปลาาีลเอืูี่เดียอาเกนอปเตาพกซูเมกลปาเกลรากัย่านะน่ะรู้าเนี่ยอากมนมาะบาปากเกลเก้ซูเมกลููบาคนเนี่ยปาเนอไปที่บาเตาอุสาตตาลาาสาละตบอราหญ่ดีปลาน้ออ่านออาราไปดเจ

လက်တက်လည်းပါရပါเนาะခေခေဖတ်တပင်းနဲ့ဖားလင်ညာပါဖော့ပလီနဲ့တဲရကနဲ့တဲတာဘုတ်တင်းဝေခေရကနဲ့ဘုမတ်သုရเออပါလာလီวะนี่บ่อย่าปื้มมอสโดเนี่ยปั๊วะเนี่ยอือเนาะตาอูมูเนี่ยตาบูผากันญาปอดุยอูมูบาเลจิโกมีบาเลจิโกอบบาเลลอคอทูลอคอจิโกนะบาดุยซาปินอกกุตาอูมูเลสิบกอเลอีชาเลสิบกอบาดุยอะโคเนี่ยชู่มุเวแล้วอ้าโทชู่ดิทอดลัดเดะซี้บา ปากเยชุ่นในลอเททอชุนในเตอรกนเะปากเยคชุ่นในลอเทสิบางคนเนที่ทอดที่หล่อโบเตเนาะดยตบบลอนเนี่ยปากขาซีออบบลอเป็หน้าูบลเนปาต่อซีออบบลอเออเน่ดยปเมะละซีก็เจ็บไปบดูเนกบ้ามาละชู่มไย้หน้นะเนาะปอสารตาพิดามาเคอีเดเนาะมีโดตึซาโดตึกดอมีท่อซาท่อแบบปติเวปอะไยดีชุมอดี ကဲကေရော်ဝဲရာပေါ့စီခေါ်စတော်ဝဒီကတမိတာ what the love ပါနော်ကမာပူလာချူမညာအကခွဲကတော့ခီထိုဒီဘာဘာလဲအချိနေတော့လပါ့မမေဟိုနာကိနေ not မီလာမာပူလောပဲပပမနကိုလဲနေတော့ပဲလဲတာဝဲရီဒီ all the blood all the kid တို့ဘကေပါကညော်နေအီမိုချီဇူတေဝဲမော့စောအတရူဖာတို့တို့ဒီနေဘကကိဆယ်လတ်ရူကောလာမတည်ยีပါနော်အိုလဘောကောနေအိုလအိုလယောကော့ချတ်တဲကောနေဒဘူနီလီဘကကိဆယ်လတ် นอาเอาไงตรวจคอลำมิตรวจคอลำเนีปานน่ะพเชิแล้วน้เลิกสิปีสีคลับเนี่ยจะจดะไรเนีน้ลวว่าฮีเนี่ยนกสิวาฮีเนี่ยเชิ้เนี่ยอะคเนียมชุงเว้มาสอนี่ยัานัละกากสล้ตรวกอเจ้นามิเซราเสกัตรูกอดี่ว่าไปยอมมาเวเซเวว่าแล้ตรูกเนี่ยทุ่สีเนเนี่ยเรไปยอมแก่กกกตะกาวีกวาตะกาวีกาตะกาบีกาไม่ไม่ลอะพารตั้วเนี่ยอาพาราเกลนเดีย ပါကေဝလတမညာပါကေဝလတခဆာပါဝတလကီပါကေမြျိုမြောင်းလာငကေပလက်ပလက်နေစေပလက်စင်းနေဘပလိုတာတာခလခချင်းနေဘလိုပနကြီးတယ်ဖောလာနော်သူပါပါကပါတယ်ဖောလာဝနေဘပလိုတာအင်းမချီစုတင်ဝင်းတတွိနေပကောလစုခောအာကတတဲ့ကောလာတာဘောဂျောဘောဂျောလဲလဲလာပါလဲတီဝင်းဘောဂျောဂျလာလဲတော်တော်ပါနေလက်ကျကိုနေနော်နာကေရ18နဲကောပလိုလ นราไปรีดเคลือบ่ะมัาตาเวเนี่ยปลาดอลอนอ่ยนกศูนก็สนเลยนอะไรดีเนี่ยล่ะมุดินี่นกศย์ก็ศูนยเนี่ยนี่จีนกศูนเลยล้อลก็ดอกมีห้าวอะดอกละโอ้เนี่โอ้ใจบาว่ากันเนาะโอ้กับเพื่อกับพือเ่อบ่อแล้วล้อพื่อหแล้วล้อแต่เาเนาะตาตากตาจีแล้วสกีดีบีาดีบนี่ยตวาวายล่ล่ะลสกีเตอเนี่ยตะพล่มสกีคีต่เพลสมสกีเซ่เซ่เพิดีกว่าเนี่ยล้สกีเตอรเนี่่อ สกีเย่เนี่ยตีราเยีบเลยบ้าเลเออน่ไมสกีคือเดสกีวินีโอ้ดูเลยเดตเลยล่ะบาดูรเนะอาคนเนี่ยสกีกอบดเนี่ยมีตีเรกได้ยนาอ๋ใช่และมามมัจจูลูเราเดี๋ยวีเราเลิกจูลูเต็มไม่เมเลยนักนิบากิตาเปเราักวยาก็เดีมือา่อไม่ม่ใจปูเนเอนะามือคนเลยไปยอ์ที่รู้ก็เสียปากว่าวจูบปไปที่นราร่ากตัวเวลาเลยไปยอที่เราพายเนี่ยไปยอมมาสู้รู้ดุเนี่ยไม่ต้องรอปัวบ้านเตา ต้มตาบัวเมกนตตลตาจีเมกตาลิตาล้มเมกเนยล้มาีสบาคนมนมาซูรอน่ยฟามหากเลตลอตอนเนทบพเนีราจีเนี่ยชลุยนอจีไปย้อนชิลุยเบลียันตจาว่านอก็ะซีมูบนพลก็ลอบเล่เออคือลอบเลจีตตจาวาเดเลีรบ้านเนี่ยนอไปยาลอเนต่สิรปะตั้งขนแล้วก็จีเนี่ยให้เลาะไปย้อนอิรื่อเกี่ยวกันเนี่ยปะที่บอกเลาะกระซี่มูบเนี่ยอกระซี่มูย อันนี้ิละแต่งมตาบอกนหนนูลอดูโซเลเดกว่าบุ่นอ๋เพืคุชีคือคุชีนูเนต่มตาบอกนูลอตาอาดีบาเดกวาบุ่เี่ยษยเนีนู้ลเวอารีชูเมยเนก็นูลอาร์กะบมนโคเลปากงี้พูดนยบามคตคุยยาสอตาเลยลีพเลมาเลจอเตก็เอ๊ะมาได้ม่ชูยังกมีกอแกะตัมาเนาดเลยยังมีกอแก่กัเนี่ยก็เนี่ยก็บ้าออลกันสิชูเม่ยเนนะโอ้มาเด နမမေကမ္ဘာလာရလက်ခီရဝနာနေပတ်ကောနာနေနိဘလာပါနော်တက်ခွေတဲ့ရောက်လို့ဘလာတော့အခုနဲ့နဲ့နော်ယတီဝဲရလက်ပွာဂလီပွာဂညာနော်တောက်ဆာလေမင်းမချတ်တေညိုင်းနေမဒီဆိုတက်မြတ်ကနေရီခေါပလလာစူလော်ရီဝဲနဲ့တော့ဘားခုန်နေတော့လော်ကူကီမချီလူဒေဖတ်တင်ဝဲမော့တော့တက်ကနေရအစုလော်ဝဲတာအဆွေဂိုဂိုအကကေပါဂျော့ခေအဒီကေဘီအနေပါ냐 อีก็ดีเบีนกมีดูแลเราจบ้าชุกมแกคเคพาเองแต่แท้เนยเ็จอกแคนมันน่ากระดอเวเนี่กูกล้าปวเลยเลยนะดูเนีน้อแท้แตมีหลาเลยเราออสีเราเาดูเนี่ยเขาเกินเนกับพระราเดียบไดูเนจอกแคนี้ยดูดิกินอยู่เราเป็นเดนอนหาเราเป็นเดหนอน้อเยบาสุลเนี้ยบาคลาดโนร์มูเซนเกดอนย้อนยาวไดูเนี่ยอะคนเนี่ยน้อจาสัและตีเวเล่นอัอตปาเนี่ยเดโมสุขีอาิตบ้านน่าเวเนี่ยแต่ตัวใหญ่ดี ยชุกมูรอเดียวตัดดูเนี่ยแกเราเวทเประีเลยละตูก้เนี่ยเรฮีเละเอเนี่ยปาร์ตี้เวยนนนสุรเวบิลี่อะไรก็ยานี่โอตอดูนะพออิโอนากตลอกาลคุยเลยบ้างลอกาเตรนบ้เอาคนเนี่ยนัสเวกโกดูนาเกมิจินีนก็ลอกาเตรยูอะไรนาบ้มนุกเนีเป็สิ่ี้และมีมีเลเนี่ยตีราเว้น้คาสิเน์คาสิโนตตกลละจีนตปยอดมาลอปบา

นาะในยอดที่เบลลี่ลุนยอดคิเบลลี่ลุนดอกบูวแหลกลีดไ้ไปทีมิโู่เราอยากที่อยาลรอตีเนาะคนี่เนี่ยดีแต่ปีนีปะมานอร์กับป่ะามันดูคเลนเนี่ยพเราไปตินาพาลมามาม่สกับอวิล่ะเนาะมาชิซูมาเซมาชิซูอ๋อยาบลาเนี่ยตีเวมาซิตีเอ้อยาะมาซูมาซูอ๋เลยเนาะอคนี่เนี่ยสันโชลามาซูสันโชลาอ๋ออาจารย์เนาะอคนี่เนี่ย ta mota boné doso wela le papa ke le klar blancé da papa ke le ta le toileto chu menya ne le ta ko po wando ule ba arki ne di so mu lon ne ba tak kilog yo yo li ba de klune mu la ba de klune la la ba tak kilone pali no tak kilone po ba lo ne ba ke le ke duu ne wa mi u ba le ke se ba duu ba lo de pa ha tak kilade pa pa le la le lo ya we no ba le le lo ya kun na de ma ro ta daga de mi daga de mio daga le stu daga le sta นอตาคูตาโพรัวานอตาตตาโลรัวตาซูหนอสากหนอดูเลว่านอเดี๋ยวพออตนอเตวเผู้บอยใจใจเนีผู้บอนตกว่าเออแล้ว่ยก็บไเตรด้วยเทียร์เน่ยอ่าผู้บอใจใจเนี่ยผู้เนี่ยจมือมือผู้บอผู้ระบ้าขาดล่า้ผู้บอเอาเวเนอมปาระบ้าขาดผู้บอเนี่ยเอาเวเนเออเราเวตีเวลีเออเราตีเวลีเราตีเราติไมน่าเนี่ย เออปรกเลเออตีีตาพิตามาเออลอเว้ม่มาเล็บพี่ว่าเอะไม่พยดีเลรักเลนเวนสุสุบักิบไปดกิบาลเดมนคเลาปัสิรพายเนี่ยไปยอนในป่ปนนอมีมาเล็บกุยอลาเนี่ยเวสิรพาน่ดูสดดูกมอดอุดอลาสิรพคอมยนเลกหกญยอดดีเนมนที่โกอโพเดบ้าพลีบาอที่โกอโพเดบ้าหนาดูกนากึูดีเนี่ยมิมเล็บไปยอมก็เล็บปยอมมาสูตรแต่ป่าหนอนมีแบบด้วยเอาคนเนี่ยต่ชนบีชอีเนื่อกีบป่ก เนาสุขุคลสบจัตเวนี่ยุเพี่ที่ทกมาพี่กดันีเข้าบาัี่ข้าบาเดมาเลยลเดสิกิจเนี่ยตลาตลาดเนียชีเยส่นเนีดูดาบลดกิากิกิาดูมาหมาเนดูตงนานเลยอดปฏะเามมาดูดูเด็กมาโมกเตอร์นอพัปูซีบ้านเนี่ยให้กิวนเนี่ยเลเลยเดออปอดูเด็ตลอดตลาดดูเนี่ยเนี่ยเดียบาลัยนะเละข้บพูกรูเดเปันนี่คเลาดูบาดที่เดนเนี่ยาิที่เดนเนี่ย เอาตัดดปูวกล้าดิปิ้วเลยตัดดูเนี่ยว่าก่อไวเนี่ยดูดอลลร์ดูดอนก่อดอนี้ดูดอนนี่เอา่ยบอก่อลตัดดูนีและารลีบอนแลขาลปยอดทีกีที่นี่กิเตดัดดูเอาเนี่ยปปนดสีบนะกเอาวสิู่เลือเสวปละนสกีเเนี่ยดูอันนี้ดิสกีกันล่ะนนะปกทูจตัวเาล่ปะเทราดีเลว่ามาดิเลเดตัควาสมเราตัดดิเลเอาเอเล็กีเาเลยทเขเนี่ยตักสมอะไรนเนี่ยนัปัมนุคล ตากตากดดมืมือเนี่ยมมเป็นมมหูทอสลาหูทอดเลยตากตาว่าอ๋อเขียนอยู่ที่ทิพยนะมันนี่กตามือตาคุลีดิกว่นี่ตาขาละขจเนี่ยิ่งสิ่งแล้วเขียนอยู่เนกับบะปอดตัวล่ะนะดิสอปเลดัสเกตล้วก็ก็ว่าขาอเสที่กลว่าบ้าขอกเสว่านี่ยเปมตะองอลกลีวันเราะบ้าอล็โตละเด้อเล็ตไม่ดูบ้านเยานแล้วพอพ่อเาพ่อม่เสบานเราอยู่ี่วิลาวันนีย Basa nak ke tu ke ba o ke anyu ba ma ro tu ro bola apa ke lidi pa nak ba ke po ke da na ma tek bola ko one way le le lo no ma ma two way ma le he ke ya ne do tho di pa na ke da i di ye ke khu do bu lo mi khu no halio hate o ha te ha go da ko mo ha te lo bu we sa pa zu za le ko ma ti ro ko lo te ko no cha do so si we do la tho di เฮ้นี่ล้ออะไรวะฮกินลอฮกิลอวันนี้ปกตูดอะปกมาวัสอที่โสกมเนาะที่รุกอจะไกรุมเอบัตรสีรปมาบักาดนิสแมทบัตการเลดิชชิพมาเนี่อานนอาเนนอกุมมาดยสีเยค่ิปานเองตักาดอตกาตูดอตู้อก็อดตมือบ้านนานนะดยาเยดเออเจลตอด้ตะคุระปโตอเนาะอาคนนีย บายบาบอโอเวดเลนกสูโบพุทะลกคีดจแต่ขวัญจะรู้นอนมีตาขวัญจะรู้นอนมีบาเนาะเลบะลกคิดดจอวะนนีคเน่ตุลอลมัสทีรุกเสอะไปภาษาดดิปากอบานับมานเลมุกลเวกัวอาอากเก่นีนาะมามินีรัฮิมินดรกออาวันนีอักษรมาดูนี่ฮิมิดูนจิมอาเดนังาวัสพนีวเน้มียเอน่จิมดบานงาสพูมนนบามันก็มารมาบุนาบาเนาะเ ยัยเตลสก็ือปุ๊สิคนนี้พอดีอืมนัปะโอโคโด่ปัละออบาเวสี่ฝ่ายนีก็ชจังคูโคจัน่าโคเคูกคเรนาสี่านี้ดิออบาเวปูปูดารปูกิตบุนี่เนี่ยยัยเออเตนมาบล็อกอะไกันดูวยจังเนี่อบล็อกอะรสินมาเล็บักีบาน้องอ้อยเนี่ยเตสีบ่ะมาเล็ดอ้สินีนมาเล็ดลอติลอเชยานี่ย จวดดเลยเจแต่อยูสุโคสินาไดไปนะต่ปอตดตัเลกสิจอดีบาบเลสิกปานะ่มสัสลุวาจุระลแต่ล้เป็นมีทอดตเลกสจอมาเดกบอวาราด้ลาเอ้แลเนยจีมานจ้สจอมิน่มีสิตราคาคาเดสิดีคาคาปกโกเดทอดบุยอ่ะาปหุเลลเดกสิาดูโคเอ้กวาจุราพลายด้วยนนัน้นราพลาเรอาไว้เนบอสโเราพลาเาปกโาเดอุซอดทอทอดบุเลกิโลกิลบุเลปากมาเจอโน่กันเลย တောမူနေကြတယ်ဗတလေတူလာစီချော်ရီပါတော့ကော်ရတ်ဖလာတွေပါပမောဒါကွာကျူတာမလော်ဘီတားကေဂူကလဲဆေဟငလော်ခုဒမတ်ရွတ်မမ်ဒလဲမန်နီကိညိုတပိဒမယဲနော်ဘီဂျေအာဗာဒီကေဘီအာပီစီအာကေအန်ယူဝါကေအာရာကေဂျူဒူနေကေတီအယ်ရာတီယေမေကညိုပိုဇီပါလော်ကော်နာကမ္ပဏီဘောညိုတာမတဲ့ပိုင်နော်ဘကွာလာမဲစတဲ့အစတဖလာတော့နော်ဒကာဘာနဲ့အဝနဲ့လော်ပုကွီနေပတဲလာကပေါ်ရဒေ ดีซีดอโคเร่กูจีดอโคเร่สักบาวเวรพลเมือกเว่าพลเมเกีวาจิเลยกูจีดอลโคเร่เฮดอเพลัสโซเฮดักิบเลัสโเฮดอลกกันโนเฮคิบลกันโนล่าเปลาเลยอากกูจีก็จะหายดีหนอก้อบาวเวลยหนอสักก็มือเวลลกูจีเด็กก็ไปฮหโรตาสัแล้วกเยอะเนี่ยขอสักเด็กก็ไปฮหโรัสแล้วกีวนี่อะคนเนี่ยอย่ามาจับบตรเวดีโอโคนดคตะคิลบลช่วยก่ปัสซีราใครอแก่อปาสีรอบํานูกคนเนี่ยสับุล อาลซ้อนเออมาบ้านเยเวลเจยปามาดอหาสีนดจีเจเลยเนะคนเนี่ยต่อช่วงวยข้อที่เนีเลิกข้อที่เนีไปย้อนเนี่ยโอเราตะกูได้อยู่จเตะดอเอาวพาไปอจเต้ฮอเนยลุกคืนเ้ะบ้าขาดอปาเล่ใกิมาเว้ยนะคืนเอ่อลีลลนเลคามีพ่อลี่ออร์ลอร์เลยเอาว้เนจับาดูเนี่ยเลิกลิ่ลาดุย တော်လောညကနေတော့ချက်တဲဟိလိုပဲဝီ60နှစ်ပဲလားစေကုတ်ကောညနာဘာတုလဲစေကုတ်ကောညဟက်ကိဥပိကိကိပါတဲ့ချာဝဲနဲ့တက်ကလာခွေဘာကိဆာအာအိုတီအိုတုကုတ်လို့တလမြဝူဒီနိုကိကုတ်ကွဲဘလစေကုတ်ကွဲနဲ့ငါနာဝမတ်တောတုပါလျှောရတာပိုသိပ်ပိုင်အခုနေနော်နေကွက်ကတားကိခခဲနေတာပာကားပဲ పోయ နေတဲ့နီလျောရဂျီနီတော်တို့ရဲ့ဘဂျီအေတဲ့သိညာပါစေဝဲလေပပတိပါမှာဘဂျီအေရခဲဘပာဝဲလေဘဂျီအေဒီပိုင်နဲ့မာလောက်ကြား

กับบดบัติกระเรือรูปไปพื้แงนะเออครบ้แล้วมือเกิดไปเตลบคาดอสตาลินอนเทเนตใครเนี่ยปัดที่โจเอนะเออตาปัล่อแล้วฮกเอดารใคนะตลอดตัวเด้ากิก็บาพกอุดตะเอาไว้เน่สตาลินอะรสตาลิเตบีเนี่ยนะสตาลินเตบีเนี่ยีเพลบุนสู่เหนอีเทเนะนะน้อเปลี่ยนเนี่ยเอาคนเนี่ยเนีพสกิก็บาพเพเนดอเบดอรก่อนเนี่ยวัดชูเวราปัดตอดแตเวราเอาไว้เนี่ยสตาลินอลไยเป็นไหนนะ อาคนนีเนี่ยไปทิบบปอพอก่ยูดิไปหนปแต่พอมตัวตะปกจะมาดซีนียแต่คูเอาไปมาดซีบ่าปฟเลยปกจะมาดซีบาปกจะฮีว่าเวีกจะฮีมาจอเอาไว้เนี่ยอีทัเนี่กจะช้าละช้างานเราก็มาว่าฟามียมาจะดีนอกะมีมาล้เมาออออนอสกีเยพเนี่ยกิตีรเวลสโอลบิสเอาไว้เนี่ยเวีคาอาไว้เน่ยมยวนอดุนีเรเวลร่รพอเน่ จะต่อไปอยให้ละทิกลุกเกจะต่อคู่ลกลกเกาข้อทรอาเวลอี่านนี้สตไรลนี่ยหน้าวนยูดาเรบลก็เลือดจดูเนี่ยฮนี่ลาบกลืออาเนี่ยนนูนี่ยนี่ละเนี่ยนมล้วนเนี่ยนะดีเนี่ยสุลดีใจเต็มกันเนี่ยนปยเวลาตลลีบมีอาลเนตาเน้นนี่ละอาเนี่ยมอวยรดชมเวลาเล่นเออวยกโกเนี่ยบดดแลดบานไม่เวลายไะอ่าปาดาปากาเจเิี่ยกิตเล่เนี่ยน่าละเคล็บบ้าลวต้อน เออนะไปชมะอะตาเกบก่บ้ากบ้นดวงกีอนต่พกันย้อนากับบ้าอระกับบ้าอราจีกับอยเดือี่ยนจีมีโอมาปอเรนมือลอในจีมีรู้ว่นในปอรีนมือบ้านะในจีมีโอมาเินสูกับมอยลดืมในจีมีรู้ว่าสูกบมอรู้บ้าอจารย์เนี่ยคนเนี่ยนะบทีเวซีไปมอชีสูดมาสซซีไปเนี่ยมอยิบายุเทตะคาปากพ่อไม่วินเนี่ยปากาลเวจมาปาาเวจจอเต็กคนดีช่มาปาดีไปดิ กบันเนี่ยละแล้วจ้าเตคนนะคเกพาะ่าเพิิเค่ะกวามคนอหรืพ่อมานี่ไปนอแล้วยุโรปที่ก็ไม่คิชีนคิดตอเจอไม่ว่าพ่อเยตอนจเตก็มีพ่ออะไรใหญ่มาจากเราพ่อตรวนเนี่ยปัสเซเวลตรลก็ตัดเซอไกเนี่ปเชซีอับลอกบัตาตมูตาบัตหมาตาลิตาลอดิลพันเนี่ปัลี้วปัญตินีนีปกโคโพดิลพนเนียบาออดีลัวาเจซีลเลกโกโคอมมูนีเดียวหล ตอนนั S <S so first, the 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 ้นนั่นเป็นว่าจูวก็เยี่ยกลาคุกแลาเล็บเลี้าล้มมาสบสาบผูเราเอ๋อสิเราคือสาเรจเยี่ยกลาคุกแลาตัว็รอคีก็ล้มจริงยเนาะคน้โหเนี่เดอต่ใมีตาตะขาเลีไปเออดีน่าฮู้กี่ปอบลิซิปับบ้าขาดอนะประตมูปกสุดเราประูประตอดีเป็นเมสุดเราประูประตอดีต่ออีปุ่ใจเนี่ยมาไม่ชูเนาะต่ยีละบานเนี่ยสูกสุเลยก็เนี่ยเซอรเบียเนี่ยมาไม่ชูเนาะตอบะลรเรเอ้มมาเลท้อเตอบเออ အဲရော်လော့ဂျက်ဒေယုစတီရမယာနော်မဘလော့သမဘရလော့သကောသီကေဒီဘန်မဘူလမီအာနော်ပေါ်လောအောဘာဒီဘာတက်ကောအောဘာဝဲနင်အောဘာဝဲတတ်တဲ့ဘာနင်ဒေဘာဝဲကေလကချိနေမာနီအကူရာဝဲမီတာပက်တီနောဖာတာကဆော့လက်တနိညာအီလောအော်ဒီယိုကောစူလေဖရီဒါတော့ပအော်ဒီယိုပူနေလာနော်စိဘလုကီဒပွေမောပာကုဒီကောတဲ့လက်တနိညာနည်းနီလောဒိုကနာဘာဝဲရာတာပက်တီနောဖန်လောတာဘလုတာဖိုဒိုမာလော